พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกมมือถือ Arcane Saga เกมนี้เป็นเกมแนว Turn-Based เลือกการ์ดเพื่อโจมตีครับ แต่ว่าในแต่ละ turn เราสามารถผสมหรือว่าเรียงการ์ดได้ 1 ครั้งแบบฟรีๆ และยิ่งผสมการ์ดเข้าไปเยอะๆเนี่ยพลังโจมตีของมันก็จะรุนแรงมากขึ้น ส่วนโหมดการเล่นต่างๆนะครับก็จะมีแคมเปญที่เอาไว้เล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับและเกมนี้ไม่ต้องเก็บ 3 ดาวให้วุ่นวายอีกด้วย ส่วนกิจกรรมประจำวันนะครับก็จะมีทั้งการไต่หอคอย arena และส่งคนไปหาของ และยังมีระบบ Idle ฟาร์มของให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งมันจะผลิตให้เราเนี่ยและแล้วแต่เลเวลท่านผู้ชมอ่ะยิ่งเลเวลสูงก็จะมีการผลิตทรัพยากรให้เรามากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมารับตามเวลาด้วยกันแล้วกัน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือระบบเทรดหรือก็คือการซื้อขายของกับผู้เล่นอื่น แต่ไม่ใช่การดีลของนะครับ เป็นการเทรดผ่านตลาดกลางครับผม เอาละทีนี้ก่อนเราจะเริ่มต่อสู้นะครับเขาจะมีให้เราจัดทีมก่อน โดยเกมนี้จัดได้แค่ 4 คนนะครับ แล้วก็จะมี buff สนามด้วยดูด้านซ้ายบนได้ สนามนี้ก็คือจะเป็นพระอาทิตย์นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าใครได้รับ buff ใช่ไหมดูลูกศรชี้ขึ้นก็ได้ คนนี้คือโอเคเหมาะกับด่านนี้มากๆ ส่วนคนนี้ก็แย่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนพวกศัตรูนี้แย่สุดๆเลยครับมีลูกศรชี้ลง 2 อัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจัดได้เลยคือ skill สนับสนุนจากตัวละครหลักนั่นเองครับ คือนอกจากตัวละครพวกนี้จะไปสู้แล้วเนี่ยผู้เล่นสามารถเลือก skill เหล่านี้ได้ด้วย ซึ่ง skill ก็จะมีมากขึ้นตามเลเวลของเรานะครับ ส่วน skill ที่ผมเอาไปช่วงแรกก็จะมีท่า Blow นะครับ ท่านี้คือจะทำให้พวกเราเนี่ยพลังโจมตีมากขึ้น 25%นะครับ แล้วก็มี skill heal เติมเลือด 20%แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดการ์ดแบบ random ขึ้นมา1เลเวลทันทีโดยไม่ต้องผสมส่วนวิธีการต่อสู้นะครับท่านผู้ชมก็เรียงการ์ดที่มันเป็นประกายก่อนนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าการที่เป็นประกายเนี่ยมันจะตรงกับสายของตัวละครครับแล้วตรงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคือเกมนี้ตัวละครจะโจมตีขึ้นอยู่กับการ์ดนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่ไม่ผสมเลยหรือ 1 ดาวเนี่ยมันก็จะโจมตีออกไปเป็นท่าแรก 2 ดาวก็ท่านี้ 3 ดาวก็ท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าถ้าการ์ดตรงสายจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมไปด้วยเห็นไหมครับอย่างเช่นน้องคนนี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าการ์ดตรงสายแต่ยังไม่ผสมเลยนะเป็นดาวเดียวเนี่ยโจมตีไปแล้วก็จะได้ mana 1หน่วย และทำให้ turn gauge เร่งความเร็วมากขึ้นกว่าเดิม 10%ส่วนที่เลเวล2นะครับนอกจากจะโจมตีแรงขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดเลือกสายเดียวกันเนี่ยจะทำให้มีการลบ buff ของคู่ต่อสู้ได้แบบ 100% ด้วย 1 รายการแต่ถ้าเกิดเป็นการเลเวล3นะครับจะสามารถเปลี่ยนการโจมตีปกติให้กลายเป็นโจมตีหมู่ได้ครับและถ้าเกิดเลือกการ์ด match หรือว่าการ์ดสีเดียวกันเนี่ยความแรงก็จะมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับก็อย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นเลยครับว่าถ้าเกิดเราเลือกการไม่ตรงกับสายเนี่ยมันจะไม่ได้รับ buff โบนัสอะไรเลยแบบนี้ คำถามต่อมาคือแล้ว mana คืออะไรใช่ไหมเมื่อกี้มีพูดถึงอยู่นะครับ mana ดูด้านขวาจำ skill ที่ผมเลือกมาได้ไหมครับนั่นแหละครับถ้า mana มีมากพอผมก็จะกดช่วยเหลือได้แล้วความเร็วของเกจคืออะไรดูด้านซ้ายล่างครับคือเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ผัดกันตีแบบ 100% อ่ะมันจะมีเรื่องความเร็วของเกจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน turn แรกเนี่ยผมผสมการ์ดใบนี้ได้ผมก็ควรที่จะใช้การ์ดใบนี้ในการโจมตีนั่นเองทีนี้มันยังมีเรื่องของการแพ้ทางชนะทางอยู่ด้วยเราดูลูกศรบนหัวได้เลยแสดงว่าพวกนี้เราตีใส่มันได้อย่างรุนแรงนั่นเองครับก็เลือกเป้าหมายได้เลย พอนึกภาพออกไหมไม่ใช่ว่าจะเป็น turn-based แล้วเล่นมั่วๆซั่วๆไม่ใช่ ต้องศึกษาความสามารถของตัวละครแล้วก็ศัตรูด้วยนะครับอย่างคนนี้เนี่ยก็เหมือนกันครับเป็นสายสีฟ้า แต่ว่าสายสีฟ้าเนี่ยไม่มีการให้ผสม ผมก็จะผสมสายสีอื่นไปก่อน แล้วผมก็ใช้การ์ดสีฟ้านั่นเองนะครับ แต่ ท่านผู้ชมอาจจะเอาการ์ดสีฟ้าเนี่ยไปให้คนเดิมคนแรกสุดที่ผมเล่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างที่เห็นอะว่ามันจะต้องมีการวางแผนด้วยนะครับอ้าวเวรกรรมเมื่อกี้เราเลือกการ์ดผิดไม่เป็นไร นี่ reset ได้ ผมไปผสมการ์ดใบอื่นก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวดูคนนี้ดิ คนนี้เป็น skill heal นะครับ แล้วก็เพิ่ม barrier ด้วยนั่นเองนะครับ งั้นก็กาง barrier ไปก่อนเลยละกันให้ใครดีอ่ะ ให้อาหมวยแล้วกันครับ กาง barrier จ้า โอเค โอเค อ่ะ คราวนี้ก็จะเป็นหัวใจเหมือนกันนะครับ ผมเห็นจุดอ่อนของทีมผมและ มีธาตุเดียวกันซ้ำกันมากจนเกินไป อาจจะต้องหาธาตุที่ซ้ำๆกันออกไปคนหนึ่งแล้วเอาสีแดงเข้ามา เพราะตอนนี้ไม่มีใครเป็นสีแดงเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะให้คนที่ผมคิดว่าไม่ต้องใช้ความสามารถอะใช้การ์ดสีแดงให้หมด ก็คืออัศวินคนนี้นี่เองครับ โอ้โหดู อันนี้คือการ์ด3ดาวนะครับ ถ้าการ์ด3ดาวเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันขึ้นมาให้ดูแบบนี้ และพระผมก็ตายไปเลยทันทีเวรกรรมไม่เป็นไร งั้นก็เดี๋ยวเอาคนนี้ให้ลงก่อน โอเคครับ ยังไม่ลงอีกเพราะว่าการไม่ตรงสายครับ โอเค นี่ตรงสายละ3ดาวด้วย มันจะโจมตีโดนทุกคนใช่ไหมเมื่อกี้เราอ่านความสามารถของน้องหมวยมาแล้ว จัดไป โอ้โห เรียกได้ว่าแทบจะพลิกกระดานเลยทีเดียวเชียวครับศัตรูตายเกือบจะหมดเลย อัศวินมา ตีไป โอเค อ่ะ ยังไงต่อศัตรูโอ้การ์ดมัน3ดาวบ่อยมาก3ดาวผมไม่ค่อยมีเลย สีฟ้าเดี๋ยวผมจะเก็บมาให้อาหมวยใช้เพราะนั้นผมใช้สีแดงตีพี่หมีไป ชนะทางแล้วไงโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยอัศวินเป็นสายแท้งไงแตกไปอีกหนึ่งครับผมศัตรูใช้การ์ด3ดาวอีกแล้วอะไรจะโหดขนาดนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ตีใครดีวะเนี่ยตีคนจะตายก่อนละกันเอ้า ตัดกำลังไปก่อน แล้วดูมานาผมยังไม่มีใช้ skill สนับสนุนเลย มันยังทำ3ดาวไม่ได้งั้นก็เดี๋ยวสไลด์การนี้มาแล้วกันเผื่อให้อัศวินใช้นะครับโอเคน้องหมวยไป เข้าอย่างแรงครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศการต่อสู้จริงไม่มีตัวแสดงแทนนะจ๊ะ และถ้าเกิดใครอยากใช้ตัวแสดงแทนแล้วก็เกมนี้มีครับดูด้านซ้ายบนได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น auto หรือเร่งความเร็วก็มีให้นะครับแต่ผมลองใช้ดูแล้วถามว่าฉลาดมากไหมผมคิดว่าก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคือผมทำให้ค่าพลังของผมเนี่ยมากกว่าด่านส่วนใหญ่มันก็ผ่านไปได้นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เปิดบอทได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำวันกันบ้างดีกว่านะครับ ขอเป็นส่วนของ Outland ก่อนกันละกันครับ Outland คือการส่งคนไปหาของหรือสำรวจนั่นเองนะครับ อันนี้มีให้สำรวจว่างๆอยู่ 2 อัน งั้นก็เดี๋ยวไปสำรวจเลยกันละกัน กด auto ก็ได้ครับ มันก็จะมีการจัดทีมที่เหมาะสมไปทำการสำรวจ แล้วเราก็ต้องรอเวลา แล้วก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ และมันจะมีคำสั่งด้านล่างก็คือ Scan World กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการสแกนเลยครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างเช่น Plunder อันนี้คือไปปล้นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีคนเฝ้าอยู่และเลเวลค่อนข้างสูงด้วย จะไปปล้นไหวไหมเนี่ย และเวลาจะไปปล้นนะ เราไม่สามารถใช้คนที่เราส่งของไปได้ คือมันแชร์ตัวละครร่วมกันหมดทุกกิจกรรมที่อยู่ในนี้ และอีกอันหนึ่งที่ผมเจอคือ Wanted นะครับ อันนี้ก็เป็นการล่าค่าหัวนั่นเองครับ แล้วดูเลเวล 85 ผมจะไปสู้เขาไหวไหมเนี่ย
A few moments later.
ทีนี้พอเวลาผ่านไปครบ 10 นาทีนะครับเขาก็จะหาของมาให้เรานั่นแหละ ผมก็ได้มีการส่งตัวละครไปหาของต่อเลยครับ แต่ว่าไม่จบแค่นั้นครับ มันมี raid มาบุกด้วย เช็คได้ที่ด้านซ้ายล่างนะครับ เนี่ยถ้าคิดว่าไหวก็เข้าไปบวกเลยก็แล้วกัน และตี้ผมก็ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อสู้ด้วย เพราะว่าผมส่งตัวละครไปหาของหมดเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ เขาบอกว่าพลัง10,000อ่ะ ลองวัดดวงดูก็แล้วกันสรุปก็คือไหวนะครับ อาจจะใช้เวลาในการต่อสู้นานไปนิดนึง เพราะว่าผมมีสาย support 2 คนแล้วก็แท้งอีก 1 ครับ ส่วน arena เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารนะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ไว้นิดนึง Map Properties นะครับ ก็คือในซีซั่นนี้เนี่ยต้องใช้ตัวละครที่เหมาะสมกับ Moon หรือว่าดวงจันทร์นะครับ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเหมาะกับอะไรใช่ป่ะ เราต้องเข้าไปดูในรายละเอียดของฮีโร่เท่านั้น เขาจะมีบอกอยู่ด้านขวาบนถ้าเป็นสีเขียวแก่ๆแบบนี้คือเหมาะมาก ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนคือเหมาะเฉยๆ ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้คือไม่ค่อยเหมาะนะครับ ส่วนสีแดงอันนี้คือไม่เหมาะเอามากๆครับ และยังมีสีเหลืองด้วยนะ สีเหลืองก็คือเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิสดาร เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจัดทีมที่เราได้เปรียบในสนามของซีซั่นนั้นๆด้วยนะครับ ยกเว้นนะผู้ชมไม่มีตัวละครจริงๆอ่ะ แล้วปั้นกันมาแค่ 3 ตัว อันนี้ก็เป็นกรณียกเว้นเนาะ อันนี้เผื่อในอนาคตและการเอ็นเกมแล้วมีตัวละครเยอะ ส่วนการไต่หอคอยเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมย่อยแทรกเข้ามานะครับ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะโดน debuff ครับทำให้หลบหลีกได้ยากขึ้นกว่าเดิม 3 turn และเราจะต้องส่งตัวละครที่เป็นสาย Assault ไปด้วย ส่วนชั้น 2 เนี่ยเราจะโดนลดพลังป้องกันสถานะเป็นเวลา 3 turn และเราต้องส่งฮีโร่ประเภทชาร์จลงไปด้วย 1 ตัวครับ และเราก็อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าในแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรออกมาครับพระจันทร์พระอาทิตย์หรือว่าดวงดาว เมื่อท่านผู้ชมสู้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อย่าลืมแวะมาเช็คของรางวัลที่ด้านซ้ายล่างด้วยนะครับ คือในนี้เนี่ยเขาจะมีการแจกไอเทมแล้วก็แจกตัวละครให้เราแบบฟรีๆเลยนะ และอย่าคิดว่าจะมีแต่ตัวกระจอกกระจอกล่ะ พวก 5 ดาวก็มีแจกเหมือนกันนะ ส่วนกาชาปองก็มีนะครับ อยู่ที่คำสั่ง summon เลยครับ เล่นมาแป๊บเดียวเขาก็มีแจกให้เราเปิดและ 10 ใบ เล่นไปสักพักหนึ่งก็มีแจกมาอีกทั้งเพชรทั้งตั๋วนะครับ งั้นก็เดี๋ยวดูหน่อยละกันว่ามันมีตู้อะไรบ้างนะครับ เวรกรรมมีอยู่ตู้เดียวเลย งั้นก็เปิดตู้นี้นี่แหละ ไปดูซิได้อะไรกับเขาบ้าง ไม่มีสีทองเลยฮะอ่ะไม่เป็นไรครับสีทองคือจะเป็นระดับ SSR นั่นเองครับผมและก็ได้มาแต่เศษนะ ไหนลองเปิดอีกสักรอบหนึ่งดูสิ เฮ้ยมีสีทองด้วยแต่ก็คงไม่ใช่ตัวละครเหมือนเดิมจริงๆมันได้ตัวละครตัวหนึ่งนะคือตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมมีอยู่แล้วไงก็เลยกลายเป็นเศษเกลือไปแทนครับ ส่วนเศษของตัวละครเนี่ยถ้าเกิดเราสะสมครบนะครับเราสามารถไปเรียกใช้งานได้ด้วยนะครับเนี่ยผมสะสมคนนี้ครบแล้วกดตัวนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการเรียกมาใช้งานได้แล้วนั่นเองครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดเป็นตัวก็ได้แค่สะสมครบหรือไม่ต้องเปิดเลยก็ได้นะครับเกมนี้มีคำสั่งซื้อขาดครับสมมุติละกันผมอยากได้น้องคนนี้นะครับผมก็ซื้อได้เลยในราคา 1,600 เพชรครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันละกันนะเข้มเหลือเกินเปิดไม่ได้สักทีก็ซื้อไปเลย ส่วนเมนูที่อยู่ด้านซ้ายอันที่2นะครับเอาไว้สลับตัวนั่นเองครับเผื่อท่านผู้ชมไม่เล่นคนนี้แล้วอยากจะเล่นอีกคนนึงอะไรเงี้ยก็สามารถสลับได้เลยครับจะใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ซึ่งเกมมันมีแจกฟรีเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับส่วนคนอื่นที่ผมเปลี่ยนไม่ได้เป็นเพราะว่าผมส่งเขาไปทำภารกิจอยู่มันเลยเปลี่ยนไม่ได้ครับส่วนอีกอันนึงคือการรีเซ็ตตัวละครทิ้งไปเลยครับแต่อาจจะต้องใช้จ่ายเพชรเล็กน้อยนะถึงจะรีเซ็ตได้ ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารนะครับถ้าเกิดว่าเห็นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยรีบเข้าไปก่อนเลยครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเลื่อนขั้นได้แล้วนั่นเองเห็นไหมครับไม่ได้มีแค่5ดาวด้วยนะขึ้น6ดาว7ดาวได้ครับสำหรับเกมนี้ ส่วนการอัปเกรดจะคล้ายๆแนว Idle นะครับก็คือเราอัปเกรดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แค่2ทรัพยากรแล้วอย่างเช่นมาถึงเลเวล20เห็นไหมครับมันก็จะใช้หินสีม่วงๆแบบนี้ในการเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้ตั๋วได้ด้วยนะคือตั๋วเนี่ยเราจะใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1ถึง50ถ้าเป็นตั๋วนี้นะครับถ้าเป็นเลเวล50ขึ้นไปจะเป็นตั๋วสีเงินเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ตั๋วนี้ในการอัปเกรดไปก่อนก็ได้ในจังหวะที่มันจำเป็นจะต้องใช้ไอเทมสำหรับการเลื่อนขั้นพอนึกภาพออกเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่ากดค้างทิ้งไว้จนลืมเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับอันนี้เตือนด้วยความหวังดี ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับมันยังมีเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะอันนี้ก็ตรงไปตรงมากด Auto Equip เลยก็ได้ครับง่ายๆครับผมส่วนการอัปเกรดเนี่ยก็มีนะแตะไปที่อาวุธครับแล้วกด Enhance ได้เลยครับแล้วเวลาอัปเกรดพยายามอัปเกรดแบบทีละ3อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราตีบวก3ได้แล้วเนี่ยมันจะได้รับ option ใหม่เด้งออกมานั่นเองครับส่วนอีกอันนึงคือระบบ link level นะครับหรือก็คือดึงเลเวลนั่นเองครับแต่ว่าเราต้องเสีย100เพชรเพื่อปลดล็อกช่องครับและทีนี้ตัวละครที่เราเลือกมานะครับจะมีเลเวลเท่ากับตัวละครที่เราอัปเกรดทุกประการครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของเกมนี้คือระบบเทรดนั่นเองครับเราสามารถซื้อขายของกับผู้เล่นอื่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อต้องเติมเงินลูกเดียวนะครับถ้าไม่เติมเงินเราจะซื้อไม่ได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะขายดูด้านซ้ายนี่เราขายได้เหมือนกันนะครับคนที่จะมาซื้อเราต้องจ่ายเป็นเพชรที่ต้องเติมเงินแต่เวลาเราได้ตังค์อ่ะเราได้ตังค์เป็นเพชรธรรมดาก็คือเพชรที่ไม่ได้มีการเติมเงินนั่นเองครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ที่ด้านขวาบนนะที่เป็นขีด 3 ขีดนะครับ แล้วก็ setting ตรงนี้ครับ ที่ปรับได้ก็จะมีเรื่องของกราฟิกนะครับ เสียงเพลง ภาษา ซึ่งมันไม่มีภาษาไทยนะ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ล็อกอินดูด้านซ้ายครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปคนน่ะ แล้วก็สามารถมากดลิงก์ที่ตรงนี้ได้เลยครับ ผมก็ใช้ Google นี่แหละล็อกอินสะดวกสบายง่ายดี งั้นสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครมีตัวไหนที่แจ่มๆเจ๋งๆก็แวะเวียนแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ